นี่พี่น้องเอ้ยมึง อืม อืม ขาจัดไปว่าตีนงัวอะไรพี่น้อง อืม ต้มเปื่อยๆไหม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอีแอบแสบนะครับ มาผู้เดียวเลยพี่น้องพี่ไอ้ายเพิ่นบ่ว่างอีนี้ครับ <laughs> พี่น้องที่คิดฮอดพี่ไอ้ายนะครับเพิ่นบ่ว่างครับช่วงนี้ช่วงทำนานนะครับเพิ่นก็สิมีภารกิจเพิ่นหลายอยู่แต่เพิ่นว่าเดี๋ยวว่างๆสิมาจัดอยู่พี่น้อง ก็เอามาบรรยากาศทุ่งนานะครับเอามื้อนี้ก่อน เอามื้อนี้อย่าเพิ่งรอพี่ไอ้ายพี่น้อง <laughs> เอามื้อนี้นี่ผมได้นี่มาพี่น้อง นี่ครับ ขาจอกหรือขาจักนะครับตีนงัวครับต้มเปื่อยๆนี่ยกบ่ได้เลยนี่นี่ครับได้มาสองคูครับสีสีขาสีขาจอกอะตัวหนึ่งของงัวเลยพี่น้อง ก็เอามาต้มเปื่อยๆนะครับกินกับแจ่วตัวนี้พี่น้อง นี่ครับ เป็นแจ่วพริกสดปรุงสมๆนะครับผมใส่ปลาแดกนะพี่น้องสูตร อี เอฟ ซี ใส่ปลาแดกนัวๆพี่น้องเป็นปลาแดกปรุงนะครับต้มเอง ครับ แก้เลี่ยนถ้าปรุงเผ็ดๆสมๆเนี่ยถ้าตัวนี้มันเลี่ยนนี่เข้ากันพี่น้อง ครับมากินครับนี่บักถั่วนะครับบักแตง แล้วก็นี่ครับใบชะพูครับผักอีเลือดบรรเทานี่แหละแล้วก็ต้นหอมนะครับ มากับติ๊บเขาอันเก่าพี่น้อง <laughs> อุ่นใจ โอ้ยแต่ก่อนสิแสบด้วยพี่น้องเด้อ ขออนุญาตแก้ข้าวเลยนะพี่น้องไล่ไขมันออกเนี่ยอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อแก่เพราะกินข้าวแสบไปซื้อดอก รบกวนพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอีแอบแสบเลยเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องเด้อขออนุญาตนะครับ อืม ไอ้ หน่อยปากหน่อยข้างฟ้าวฟ้าว มันที่มือละพี่น้องฝนไหลเมื่อกี้ <laughs> เอาลุยเลยเปิดติ๊บเข่ารอเลย โอ้ อันดับแรกเดี๋ยวคุยแจวกันพี่น้อง โอ้ผมมาแบบ เมื่อกี้ฝนไหลไหมพี่น้องเอา อืม นี่ เอาดอกนี้ก่อนมึงพี่น้องโอ้เปื่อยๆนี่พี่น้อง คุยเลย อืม อืม หนึ่ง ตอนตักเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอ้ย อืม โอ้หอนหอน มาหอนหอนนี่ครับ ต้มเปื่อยๆเลยพี่น้อง มีพี่น้องถามอยู่ว่าต้มนานบ่ต้มหลายชั่วโมงอยู่พี่น้อง อืม เมนูปากมันนี่เลยพี่น้องนะ นี่พี่น้องเอ้ยมึง อืม อืม ขาจักเลยว่ากินงัวอะไรพี่น้อง อืม ต้มเปื่อยๆไหม อืม อืม มึงพี่น้อง เปื่อยๆเลยครับมึง โอ้ย บ่ต้องใส่มีดเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้โอ้ คำเต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง โอ้เปื่อยๆมึงพี่น้องเอ้ย อืม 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 เปื่อยๆขึ้นง่ายเลย ละลายในปากเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม เอ็นข้างในมันก็กินได้พี่น้อง ตัวไปแบ่งสินี่กินได้ทั้งเอ็นเลย อืม บางแก้วนะพี่น้องเนาะ อืม เออ ลมมาแล้วพี่น้อง อืม ลมมาสินะครับ อืม มึง มึงพี่น้อง เปลือกเลียนออกเลย ผมได้มาผมกลับไปเผาไฟเดี๋ยวพี่น้องนะ เผาไฟแล้วก็มาต้ม ต้มหลายชั่วโมงเลยพี่น้อง พี่น้องถามมาว่าต้มหางต้มขาจอพวกเนี้ยต้มนานพี่น้อง <laughs> ต้มย่างตามเนี่ยห้าหกชั่วโมงพี่น้อง อืมมึงเอ็นแก้วมัน ต้มจนกินเอ็นแก้วได้ อืม ถ้ามือเลอะปากเลอะกะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะ เมนูนี้มันต้องจัดแบบนี้ครับ อืม มึง มึง อันนี้ต้องใส่ส่วน มันนี่มันเด่นเขาได้พี่น้องนะ นี่ข่าวพอห้องสองซื้อเราเมื่อกี้ มืนแบบมือไหม จริงใบชะพูเนี่ย หอมเลยพี่น้อง อืม พอหยำใบชะพูไปเนี่ย ก็อยากกินออมเลย นี่ตอน <laughs> มันเหนียว ฉีกหน่อยนะสีขาวหยาด อืม เมื่อกี้ฝนไหลไหมพี่น้อง ตั้งกล้องแก้ข้าวละ <laughs> แก้ข้าวกัน ก็จะกินพี่น้องฝนลง แก้ข้าวไปรอบเลย เดี๋ยวสองเบรกมันเลย <laughs> อืม ลง เปื่อยๆเลยพี่น้อง อืมนี่ร่อนเลยพี่น้อง ต้มเปื่อยแบบ กินง่ายเลย ละลายในปากเลย อืม นี่กรึบ ผมต้มใส่ เกลือน้ำพี่น้องรสชาติมันก็สิได้อยู่มันบ่จืด ต้มใส่เกลือใส่สมุนไพรหลายอย่างอยู่ น้ำซุปหวานเลยแหละ อืม <coughs> เลือกมือเลยพี่น้องนะ อืม ตัวบนเท่านี่หวาน แตกต่างอยู่พี่น้อง ตัวที่ผมมาอยู่บ้านนอกเนี่ย ตัวนี่หวานนะครับพอกินอยู่กรุงเทพนี่ถั่วมัน ไม่เป็นรสชาตินี่ อืม ทานเลี่ยนนะพี่น้อง แซ่บ อืม สอนได้พี่น้องเด้อ มึง เอ็นแก้วมัน คือกระดูกมันลุยออกไปเลย เดี๋ยวเอ็นแก้วมากินแบบ โอ้ ช้ำพี่น้องอันนี้แซ่บ อืม เปื่อยแห้งนี่ข้อดีคือ มันได้กินเอ็น แล้วมันกินง่าย แต่ข้อเสียคือมันเหนียวติดมือเลยพี่น้องนะ ติดปากน้ำเนี่ยขอโทษขออภัยเลยครับ แต่เรื่องความแสบนี่แสบอยู่หรอก โอ้ย อืม อืม ตอนน้ำมาไหวล้างมือนะพี่น้อง แต่บ่ได้มันเหนียว มันนี่กินข้าวห้องทองเมื่อกี้คำเลยพี่น้องเลย ครับอ่ะ เอาสำนีก่อนนะครับ อันนี้เอาไว้แต่แก้ม อ่าหลังกล่องพี่น้อง <laughs> ครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาแสบกันนี่นะครับพาพี่น้องมาแสบครับขาจอกนะครับขาจอกหรือตีนงัวนะครับต้มเปื่อยโอ้ยต้มเปื่อยๆเลยกินแบบละลายในปากเลย ได้มาสองคูนะพี่น้องเนาะ ก็อุ้ยแสบแห้งได้พริกแจ่วแบบนี้เข้ากันอยู่พี่น้อง ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามาเสนอเมนูอาหารนะพี่น้องบางเทื่อผมคิดว่าเอ๊ะสิจัดเมนูอาหารอย่างพี่น้องเสนอเมนูอาหารมาเนี่ยขอบคุณหลายๆครับ บางเมนูผมหาได้ผมจัดให้พี่น้องแต่บางเมนูหาบ่ได้ดีพยายามหานำ บางเมนูที่พี่น้องเสนอมาผมอู้ผมอยากแต่หาบ่ได้พี่น้องกะรอนี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับก็คือเก่ากับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอีแอบแซบบ่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะฮะชื่อช่อง อีแอบแซบชื่อเดียวกันเลยเด้อพี่น้องเด้อก็เขาแวะทักทายไปถ้าพี่น้องเมืองทาง YouTube ก็แวะทักทายไปทางเพจ Facebook นะครับไปกดติดตามให้เนี่ยเพื่อที่ได้ดันช่องทั้งเพจนะครับ ก็มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ